สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ทั้งเอ่อน่าเศร้า แล้วก็เป็นตำนานที่ยังเล่ากันอยู่ มาเจาะลึกกันครับ เรื่องลิฟต์แดงที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยโดยตรงเลยนะคะ คือเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันคือโศกนาฏกรรมที่กลายเป็นเรื่องสยองขวัญ เราจะมาดูกันว่าเรื่องจริงมันกลายเป็นตำนานได้ยังไง
ค่ะ เริ่มจากพื้นหลังก่อนเลยไหมคะ เหตุการณ์ หก ตุลา
ได้ครับ คือเช้ามืดวันนั้นเนี่ยมีการใช้กำลังเข้าปราบปรามนักศึกษาที่ชุมนุมในธรรมศาสตร์อย่างรุนแรงมาก โดยเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือตึงเครียดแล้วก็เอ่อโหดร้ายนะคะ มีบันทึกว่านักศึกษาส่วนใหญ่เขาไม่มีอาวุธเลย ก็ต้องหาทางหนีเอาตัวรอดกัน
ครับ บางคนก็กระโดดน้ำหนี บางคนก็หลบตามตึกต่างๆ ในมหาลัย
แล้วทีนี้ก็มีกลุ่มนักศึกษาหญิงกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ ประมาณ สิบ คนได้
ใช่ครับ กลุ่มนี้หนีเข้าไปหลบในลิฟต์ตัวหนึ่งที่ตึกคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี
ค่ะ แล้วก็เกิดเรื่องน่าสลดขึ้นคือ พอประตูลิฟต์เปิด พวกเธอก็ถูกยิงเสียชีวิตทั้งหมดเลย
ครับ เลือดนี่คือนองเต็มลิฟต์ไปหมดเลย เป็นภาพที่เอ่อสะเทือนใจมาก
และจริงๆวันนั้นมีการสูญเสียอีกหลายจุดในมหาลัยนะคะ ไม่ใช่แค่ในลิฟต์ แต่เหตุการณ์นี้มันเอ่อมันฝังใจคนเป็นพิเศษ
ที่สำคัญคือตามข้อมูลที่มีเนี่ย ผู้ก่อเหตุไม่เคยต้องรับผิดชอบทางกฎหมายเลยด้วย
ค่ะ นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ทีนี้พอเหตุการณ์สงบมหาลัยกลับมาเปิด เขาก็พยายามจะทำความสะอาดลิฟต์ตัวนี้
ใช่ครับ กะว่าจะเอามาใช้งานต่อ แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องแปลกๆ ตอนทาสีทับรอยเลือด
อ๋อ ที่เขาเล่ากันว่าทาสีขาวแล้วมันซึมออกมา
ครับครับ ตามคำบอกเล่าคือ ทาสีขาวทับไป แต่เหมือนมีสีแดงๆ คล้ายๆเลือด ซึมออกว่าตลอดอธิบายไม่ได้
สุดท้ายก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการ
ทาสีแดงทับไปทั้งบานเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาคนก็เลยเรียกกันว่าลิฟต์แดง
อืม จุดนี้เองสินะคะที่เรื่องจริงมันเริ่มผสมกับความเชื่อเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ
ครับ ทำไมมันถึงกลายเป็นตำนานสยองขวัญได้ขนาดนี้ล่ะครับ
คือมันน่าจะมาจากหลายปัจจัยประกอบกันนะคะ ทั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ปิดอย่างลิฟต์ แล้วก็การทาสีแดงทับลงไปอีก ซึ่งสีแดงมันก็กระตุ้นความรู้สึกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกลไกในใจของผู้คนด้วยที่พยายามจะจดจำประมวลผลอดีตที่มันเจ็บปวดที่มันไม่ได้รับความยุติธรรม เรื่องเล่าพวกนี้เลยกลายเป็นเหมือน เอ่ออนุสรณ์ในความทรงจำไป
ซึ่งเรื่องเล่าก็มีเยอะมากจริงๆทั้งจากนักศึกษาจากอาจารย์ที่บันทึกไว้เช่นแบบลิฟต์มันเคลื่อนที่ขึ้นลงเองตอนกลางคืน
ค่ะ
หรือบางทีใช้ใช้อยู่ก็มีเสียงแปลกๆ หรือกระตุกแรงๆ
ค่ะ
อันนี้ก็ดูคลาสสิกสำหรับเรื่องผีเนาะแต่มีที่เอ่อน่ากลัวกว่านั้นอีก
อย่างเช่นอะไรคะ
เช่นมีคนบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วย ช่วยด้วย ดังมาจากแถวตึกบัญชีอะตอนดึก
โห อันนี้น่าขนลุกนะคะ
ๆ หรือเรื่องอาจารย์ผมสั้นที่เข้าไปในลิฟต์แล้วมองกระจกเห็นตัวเองผมยาวหน้าเปลี่ยนไป ก็มีเรื่องกระจกนี้เจอบ่อยนะครับ ในเรื่องแนวนี้
ใช่ค่ะ กระจกมักจะถูกเชื่อมโยงกับการสะท้อนตัวตนหรือสิ่งที่มองไม่เห็นในทางความเชื่อ การเห็นอะไรแปลกๆในกระจกมันเลยเอ่อกระตุ้นความกลัวพื้นฐานได้ดี
มีอีกครับ เช่น นักศึกษาเข้าลิฟต์คนเดียว แต่เหมือนเห็นเงาคนอื่นในกระจก หรือเจอลิฟต์เปิดเองที่ชั้น สาม พอเข้าไปแล้วลิฟต์ร้องเตือนน้ำหนักเกิน ทั้งๆที่ไม่มีใคร
โอ้
หรือบางคนเจอแบบเห็นคนสภาพเปียกๆโชกเลือด เดินเข้ามาในลิฟต์ด้วย
ค่ะ เรื่องเล่าพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นจริงในทางกายภาพไหมนะคะ แต่มันทำหน้าที่ของมันคือ ส่งต่อความทรงจำความรู้สึกเกี่ยวกับ หก ตุลา จากรุ่นสู่รุ่นไปแล้ว กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ความรู้สึกของที่นั่น
ครับ แล้วปัจจุบันลิฟต์แดงตัวเดิมนี่คือยังไงครับยังอยู่ไหม
มีช่วงหนึ่งค่ะที่เขาปิดตายไปเลย เอาไม้มาตีปิดไว้เลย อาจจะเพราะเก่าหรือเพราะเรื่องเล่าเยอะนี่แหละค่ะ แต่ต่อมาทางมหาลัยก็ได้เปลี่ยนลิฟต์ตัวใหม่แล้วใช้ปล่องเดิม
อ๋อ เปลี่ยนตัวใหม่แล้ว แต่ตัวเก่านี่คือ
ตัวเก่าเขาถอดออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทิ้งไปทั้งหมดนะคะ เขาเก็บประตูลิฟต์แดงตัวเดิมเอาไว้
เป้าเหรอครับ เก็บไว้ที่ไหน
เอาไปตั้งไว้คล้ายๆ เป็นอนุสรณ์นะคะ อยู่แถวๆหลังบันไดทางขึ้นชั้น ห้า คณะศิลปศาสตร์
การเก็บประตูไว้นี่มันมีความหมายอย่างไรครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
มันก็ทำหน้าที่เหมือนวัตถุพยานทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งเลยค่ะ เป็นเครื่องเตือนความทรงจำที่เป็นรูปธรรมมากๆ ถึงความสูญเสีย การต่อสู้ในอดีต ความรุนแรงที่เคยเกิดตรงนั้น เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมปัจจุบันกับอดีต เตือนว่าประวัติศาสตร์มันยังอยู่กับเรา
เพราะฉะนั้นเรื่องลิฟต์แดงนี่ก็เลยเป็นมากกว่าแค่ตำนานสยองขวัญเนาะ แต่มันคือภาพสะท้อนบาดแผล ประวัติศาสตร์ ความทรงจำการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
เอกสารที่เราดูกันมาก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า เออ แล้วความทรงจำแบบนี้มันสำคัญยังไง ที่จะช่วยให้เราป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนั้นมันเกิดขึ้นอีก เป็นคำถามที่น่าจะยังอยู่กับสังคมเราไปอีกนานเลยครับ